คนก็เข้ามาด่าผมผมรู้เลยว่าคนพวกนี้ไม่ใช่พุทธ ทำไมรู้อ่ะเพราะว่าคนที่เป็นรูปพุทธจะรู้ทันทีว่าชั่วดีเนี่ยพระอริยเจ้าจะรู้โดยอัตโนมัติรู้ได้ฌาน ฌานแปลว่าชินฝึกสมาธิถึงแม้ว่าเราไม่ได้พูดไม่ได้บอกแต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็รู้นะรู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนที่ฝึกอ่ะพระอริยเจ้าจะมีอนังคยานุเพนิวาสานุสติหรือมีจุตูปปาตญาณุเพนิวาสานุสติญาณหรือเรียกว่าทัศนญาณได้โดยอัตโนมัติ ทัศนญาณคือญาณโดยรวมสามารถมองเห็นการอนาคตว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับลูกหลานผมเลยรู้เลยว่าทำไมท่านเก็บสรีระสังขารไว้ เพราะจะมีคนปรามาสท่านเยอะมากผมเลยรู้เลยวันนั้นน่ะนะ วันที่ช่องผมโดนดับไปเลยนะดับไปเพราะอะไรรู้ไหมเขาเป็นยังไงก็ช่างอ่ะแต่สุดท้ายผมเห็นเขามาด่าด่าพระด่าเจ้าด่าอะไรกันผมเลยรู้เลยว่าคนที่จะไปไปนรกรอบนี้มีเยอะมากอย่างวันนั้นอ่ะผมโดนด่าใช่ไหมผมโดนด่าผมยกรูปนี้ขึ้นใช่ไหมเขาไม่หยุดกันนะแล้วเขาบอกว่ารูปรูปเหล่านี้ไม่มีชีวิตจิตใจ นะรูปเหล่านี้ไม่มีไม่มีอะไรนะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่มีความขลังผมพูดเลยนะ ถ้าตายไปแล้วแล้วลงนรกอ่ะ สวัสดีนะครับถ้าตายไปแล้วแล้วลงนรกอ่ะอย่าได้เสียดายนะผมบอกไว้อย่างหนึ่งว่ามีโอกาสอ่ะให้เอาพวงมาลัยอ่ะไปไหว้ต่อหน้าพระพุทธรูปที่ไหนก็ได้ที่เป็นพระประธานโบสถ์อ่ะ แล้วบอกว่าหากข้าพเจ้าประมาทพลาดพลั้งสิ่งใดก็ตามต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆองค์พระอริยมหาสาวกอ่ะ ขออดโทษจนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพานชาติปัจจุบันคือทำไมไปขออดโทษเพราะผมกลัวว่าจะไปลงนรกกันหมด นะเพราะวันนั้นน่ะผมรู้เลยประจักษ์แก่ใจเลยว่าคนที่ฟังธรรมเนี่ย ฟังแบบไม่ลืมหูลืมตาและไอไอหนังสือพุทธว ทวัจจนเนี่ยมันไม่มีตัวตนนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมันเป็นการ มันเป็นการอุปโลกแต่งขึ้นมาเพราะว่า พุทธวจนะไม่มีในตำราแล้วก็ไม่มีในการเขียนด้วยและไม่มีในการสอนด้วยจะมาแทนพระไตรปิฎกไม่ได้โดยเด็ดขาดที่ผมพูดนี่เพราะอะไรรู้ไหม ของจริงๆอ่ะเขาก็ยังไม่อ้างอำนาจพระพุทธเจ้าออกมาเต็มๆเลยนี่พูดจริงๆนะพระไตรปิฎกนะ ผมเลยขอบอกไว้เลยว่าถ้าใครจะไปนรกอ่ะให้ไปขอขมากรรมรูปรูปพระพุทธเจ้าก็ได้พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปปั้นนี่ก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้นะให้ไปให้ไปขอขมากรรมต่อหน้ารูปองค์นี้ก็ได้รูปแบบรูปก็ได้รูปพระองค์ไหนก็ได้นะไปขอขมากรรมไว้ถ้าเกิดว่าคนไปด่ารูปพระ เพราะว่ามันเป็นเหตุให้คนลงนรกเยอะ ตอนแรกผมก็คิดว่าคนลงนรกมีไม่มากเห็นได้มีเยอะเลยนะขอบคุณนะครับนะ ก็พิมพ์ชื่อเล่นเข้ามาเลยนะครับ จานเตอร์นะสวัสดีนะครับนะจานเตอร์นะถามได้ผมบอกไว้เลยนะถ้าใครแบบปรามาสพระพุทธเจ้านะไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นพระรูปพระอริยเจ้าอะไรก็ตามเถอะ ไปขอขมากรรมรูปพระพุทธเจ้าไว้ก่อนหรือขอขมากรรมพระประธานโบสถ์ไว้ก่อนทำไมต้องขอขมากรรมเพราะว่าเป็นการประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน <coughs> โดยอัตโนมัติมันเป็นอเวจีนรกผมไม่อยากให้ไปกัน เพราะหลวงพ่อ